หนังสือเรียนสาระความรู้พื้นฐาน รายวิชา ภาษาอังกฤษพื้นฐาน ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เล่มนี้เรียบเรียงตามโครงสร้างรายวิชา และคำอธิบายรายวิชาของสาระความรู้พื้นฐาน หลักสูตรการศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ได้รับใบอนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื้อหาภายในเล่มมุ่งให้ความรู้และเสริมทักษะภาษาอังกฤษที่สำคัญต่อการดำเนินชีวิตและการทำงานให้แก่ผู้เรียน เช่น ภาษาอังกฤษในป้ายสัญลักษณ์หรือคำเตือนต่างๆ ภาษาอังกฤษในข่าว ภาษาอังกฤษสำหรับการเขียนอีเมล ภาษาอังกฤษสำหรับการสมัครงาน เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีการให้ความรู้ทั่วไป ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนสำหรับใช้ชีวิตอยู่ในสังคมผ่านบทความภาษาอังกฤษ เช่น เรื่องปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง การประหยัดพลังงาน ภาวะโลกร้อน เป็นต้น ผู้เรียนสามารถใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟน สแกน คิว อาร์ Code ภายในเล่ม เพื่อฟังการออกเสียงภาษาอังกฤษโดยเจ้าของภาษาจะช่วยให้สามารถออกเสียงภาษาอังกฤษได้อย่างถูกต้องตามหลักการออกเสียง การสแกน คิว อาร์ Code ทำได้โดย หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยกล้อง iPhone สอง สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชัน ไลน์ สาม สแกน คิว อาร์ Code ด้วยแอปพลิเคชันต่างๆ